สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ใครจะเสี่ยง ฟันเปี้ยงชำแหละแผนสอยพิธาเกยตื้น วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมาย และอดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาลพืชมงคลมีเนื้อหาดังนี้ แผนสอยพิธาเกยตื้น หนึ่ง ขณะนี้คดีสอยพิธาสามคดีถูกกกต.สั่งยกคำร้อง และคดียุบพรรคก้าวไกลสี่คดี ถูกนายทะเบียนพรรคการเมืองสั่งยกคำร้องแล้ว เหลือแต่เรื่องคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กำลังตรวจสอบเป็นคดีอาญาตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องสอย สอง หลังการรับรองผลเลือกตั้ง ใครจะยื่นสอยพิธาได้บ้าง สวยี่สิบห้าคนเข้าชื่อกันสอยไม่ได้เพราะอยู่คนละสภา สสห้าสิบคนจะมีใครพรรคไหนเสี่ยงตาย ยื่นเรื่องขอสอยพิธา เพราะอาจถูกสอยกลับตกเก้าอี้ห้าสิบคนพร้อมกัน ฐานร้องเท็จและอื่นๆ กกต.จะเป็นผู้ยื่นคำร้องหรือในเมื่อเพิ่งสั่งยกเลิกคำร้องมาหยกๆ และทราบเรื่องการร้องขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ก่อนประกาศรับรองผลเลือกตั้งแล้ว ขืนมายื่นภายหลังก็จะกลายเป็นผู้บิดเบือนเขตอำนาจศาล ทั้งตัวเองก็เป็นผู้รับรองความถูกต้องให้ลงสมัครมาถึงสองสมัย กฎหมายเป็นอย่างนี้ แต่ที่พูดปั่นกระแสกันจนวุ่นวายทั้งเมืองนั้น เป็นคนละเรื่อง จึงสรุปให้ได้เข้าใจกันให้ถูกต้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ